สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นนะหุ้นไทยเย็นของวันที่ 6 มีนาคม 2568 นะ ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับเมื่อวานนี้หลุดเนาะ เมื่อวานนี้หลุดนะหุ้นไทยเย็นนะครับขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็เอาใหม่นะครับสู้ๆนะครับ ครับขอบคุณมากๆนะครับ บอกให้รอรอบเย็นก็ดันมาผิดหวังซะนี่ เอาใหม่นะครับสู้ๆนะถ้าเกิดใครไม่แน่ใจก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะครับลุ้นก่อนนะว่ามันจะมาไม่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปจดเอาเลยนะครับขายนี้นะ3 กับ 4นะ3 กับ 4ครับ 3883 3993 3003 3113 3223ขออภัยเลยนะครับ 3113 3223นะครับ33ด้วยนะครับ44ด้วยนะกันไว้ 4884 4994 4004 4114 4224นะครับตามนี้นะ ชนชอบไปนำไปใช้นะครับจดเอาแคปหน้าจอไปนะครับแคปหน้าจอไปนะครับ อากาศร้อนแล้วเนาะร้อนมากๆด้วยไม่ใช่ร้อนเฉยๆร้อนอากาศร้อนกับ เงินร้อน ร้อนเงิน เอาไหน เอาอากาศร้อนดีกว่านะ ขออย่าให้ร้อนเงินนะ วิธีแก้ปัญหาร้อนเงินทำยังไงฮะ บอกอาจารย์ด้วยอาจารย์กำลังหาทางแก้ปัญหาอยู่ ครับ ตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ ออก4 โมง 4 โมงเกือบ40 นาทีนะรอบเย็นนะประมาณนี้นะครับขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ